เจิญมาเยือนเมืองแป้ งามแต๊โกไสเวียงแพร่ พระธาตุจ้อแฮงามเด่น ร่มเย็นมิ่งเมืองพระบาท งามพระศาสนา งามล้ำยิ่งวัดวา ใผตี้ได้มายากแต๊ลืมเลือน มาแอ่ววัดหลวงเมืองแป้
สมาชิกกำลังขับรถไปนะคะตอนนี้ ออกตัวด้วยความรวดเร็ว
ก็ถ่ายก็ได้นี่หว่า ใครโทรมา
ยี่กุ้ง
โทรมาหยัง
อยู่ไหนแล้ว
มาโทรมาหยังเหรอ เนี่ยหน้ากูจะได้แต่ง
เนี่ย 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 เช็คหน้าตัวเก่าเนี่ย เนี่ย หันมาเนี่ย
มาเอา มันไม่ได้คิดแต่
เนี่ย เนี่ย เนี่ย
หน้าอืดอะ
เดินทางไปวัดจะเหยียบหมาแล้วนะคะ
มาใจ มาใจแล้ว เอาตีชั่นไปไปดีกว่า
แอม เออ เดี๋ยวหื้อจงกับลูกมานั่งหน้า เพราะแอมไปตวย
ไม่อย่างนั้นเขาไม่เอา
ถ่ายให้เรา มีคนถ่าย
你好吗 อ้าย ถึงแล้ว ตางเข้า
ฟ้าจะขึ้นทางนี้เหรอลูก ฟ้า
ทางไหนเหรอ
ไม่ได้เหรอ
เนี่ย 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 ประตู
สังขารป๊าบ บ่ใคร่รอดอะน้อง สังขารป๊าบ บ่ใคร่รอดอะน้อง
อยู่ในกลุ่มเขาก่อน
อยู่กับคนที่อยู่ อยู่ในกลุ่ม
ทางขึ้น ทางขึ้นมาไม่ได้โชว์แฮหน่อย ทางขึ้นหน่อย
โอ๊ย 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 ถ่ายแล้ว ถ่ายแล้ว
เข้าไป
ทางขึ้นพระธาตุช่อแฮ มันจะได้สวยๆ
น้องไปจิงเหงานะ อิด
ก็ไม่ได้ว่าเหงา หมายถึงมันจะได้สวยขึ้นไปอยู่บนต้น
ลกน้อยไม่ได้ไง
เหนื่อยมาก
ยกขึ้นเก๋ขึ้นมา
อุปสรรคในการขึ้นวัด คือก่อนจะได้บุญ ต้องเหนื่อยก่อน
นั่ง เสียตั้งหลัง
วัดพระธาตุช่อแฮ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ได้เสียสาวอยู่ สีมือ
อีนั่นเดี๋ยวจะเป็นลม
ใช่ครับ พายุ การเขาผมเป้อะ
อีแป้น
อย่าไปกู้กับแย่ในว่าในวะ
บาปกรรม ฉันและเธอ
ไปทางไหนเลย ไปที่โอเคกัน ขณะนี้กำลังติ้ว
ไปแล้วก็กู้ไหวแล้ว
สภาพ
ก่อนจะได้บุญ อุปสรรคเยอะแยะ
ของเขาถ้าเจอของคนบ่ขึ้นอย่าง คนเบลอนะ ไปบนเบลอนะ ที่เหนียวไปแล้วก็ไปคนเดียวอีกอะ
เฮ้ย เขาก่อสร้างของขึ้นกะ
ขึ้นกะ นั้นไต่กับมกหมู
โอ้ กระเบื้องดู
ใช่นี่หมดเลย
บูชาดอกไม้ธูปเทียน
เข้าวัดเย็นอะไรขนาดนี้
เสื้อชมพูเข้าวัดฮ้อนก่อ
ไม่ร้อนค่ะ ถามพี่เอ็มค่ะ พี่เอ็มเข้าวัดร้อนไหม
ไม่ร้อนค่ะ
บ่ฮ้อนเจ้า ปาตุ๊เจ้าลอยกะ
เหงื่อแตกเลย
เอา
ไปแล้วอยู่นี่
เอาทราบคุณบูชาได้ไหม
เข้าวัด
วันนี้เราจะมาไหว้พระกันที่พระธาตุช่อแฮนะคะ ร่วมกันทำบุญคนละนิดละน้อยด้วยจิตศรัทธาค่ะ
อุสิยารามค่ะ
วัดประจำคนปีเสือค่ะ
กระเทย กระเทยบาปหรือหมู่ เปิ้นเดินมาเป๋นร้อยกี่คนบ่คล่อง
แต่มันโอเค มันเห็นว่า นี่อาศัยเป็นตากล้องเลย
ทำบุญ
เอาไง เอาแล้วก็ ไหว้ก่อน
ไหว้ก่อนแล้วก็เวียน
ไหว้ก่อนแล้วก็เวียน อ่ะ ฟังคนเฒ่าไหว้เจ้า
เข้าวัด เขายังบ่จุดเลยนะ เสียงเย็น รับแรกแลบเลย สาธุ อ่านบ่ได้เจ้าตอนนี้
นี่คือคำกำไหว้เจ้า
ไม่เฮ้ย อันอื่นก็ไม่ได้ ไปได้ก่อน ว่าท่านเล็บที่เจ้า เขาเล็บเจ้าเจ็บจะไปดูดิ ไปจุดไปแล้วนะ
เจียนะ มามันก็เลย
เดี๋ยวมามาแล้วพูดอันนี้
เอาเวียน
เข้าใจไปอยู่
เอาไทยให้ดู เดี๋ยวช้าๆ ให้กันช้าๆ
ได้ ได้ ได้
แถมรอบอยู่ อีกรอบนึงนะคะ
ทำไมเรามีกล้องทำไมต่ำ ไปจงนายหมิว หมิวมาดิเดี๋ยว
แม่ไปไหนอ่ะ
ตอนนี้คือสกามปิวไปแล้ว
ปะจองเหมียวภาพจินโดจะติดพองท้องปิ๋วแล้ว
โจ๊กหนู เอามือขบ
ฮันนู ตี๋นน่ะ หัวมัน คือบ่ใจ้
ตัวนี้น่ะ เธอ ตัวนี้น่ะ นี่คือบุญมีแต่กำบัง ต้องเปลียวปลิว นี่
นี่คือที่มาของปิดทองหลังพระเอง
ไม่หลังนะ หลังผู้บริจาคอะ โอ้ ปิว เนี่ย โต๊ะนี้กันนะ โต๊ะนี้ เข้าจริง เข้าไปนี่เหนียว ของเรานะ โอ้ ห้องน้ำปุ้น อยู่นี่
บุคคลคนนี้เอาขี้มาฝากวัด เดินมาอย่างสวยงาม
ตาแป้งว่า
ตบแป้งมาโตย เรื่อยๆ พรีเซนเตอร์ชีเน่
มาเลย
ลบก็ใหม่ก็ลบบ่ได้ละ
แน่นอนค่ะ
อันนี้กล้องซูมก็จริงนะ แต่ตั๋วคนใหญ่ตวย
ภาพนี้คือเส้นตางตี้มาเมืองแป้นะเจ้า โอ้ย มาแอ่วพระธาตุจอแฮ แล้วมีสถานตี้ถนนต่างๆ
อันนี้มันทั่วเมืองแป้ใหญ่
เออ อันทั่วเมืองแป้ก็ได้ หนตาง เปลี่ยนกำอู้ใหม่ไปละ ปากลับบ้าน
또 보고 싶어. 너 때문에 온종일 미쳐. 내 영혼마저 미쳐. 거쳐 거쳐 거쳐. 내가 너에게로 거쳐 거쳐. 끌리는 내 몸이 거쳐. 너 때문에 내가 미쳐.
내 향기에 네 깜빡을 느껴봐.